ในที่สุดบ้าน 17 ของแก้วก็ตันแล้ว วันนี้แก้วจะพามาชมว่าบ้าน 17 ตันหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วก็แก้วจะพาผู้ชมครับมาคาดเดากันครับว่าอัปเดตใหม่จะมาเมื่อไหร่ และจะมีอะไรอัปเดตบ้าง แล้วก็สุดท้ายนะครับแก้วจะให้ชมกันว่าแก้วเตรียมตัวอย่างไร เพื่อที่จะรออัปเดตใหม่นั่นเอง ก็นี่คือบ้าน 17 ของแก้วเลยนะครับ ก็ตันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทหารแล้วก็อาคมนะครับตันหมดแล้ว เดี๋ยวแก้วจะพาผู้ชมนะครับมาไล่ดูกันนะครับว่าอาวุธหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับก็จะแบบนี้เลย ซึ่งเข้าทีมกับบ้าน 17 มากๆเลยนะครับในโทนสีดำและสีทองครับที่เราได้เห็นกัน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแก้วให้ดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ของแก้วมีอะไรบ้างนะอุปกรณ์ของแก้วนะครับตอนนี้ให้ดูกันนะก็นี่คืออุปกรณ์คิงอุปกรณ์ควีน อุปกรณ์เจ้าชาย อุปกรณ์ปู แล้วก็อุปกรณ์เจนนะครับมีอุปกรณ์ชิ้นเดียวที่ยังไม่ตันนะครับคือมงกุฎมืดมิดนะเป็นเลเวล23นะครับยังไม่ตัน แต่ว่าน่าจะอีกไม่นานนะครับก็น่าจะตันแล้ว ก็จะเป็นอุปกรณ์ตันหมดเลยนะครับกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็ช่างยากลำบากเหมือนกัน อุปกรณ์เนี่ยเป็นอะไรที่อัปเกรดยากยากพอสมควรเลย แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยอยู่ด้านซ้ายนะครับเรากดเข้าไปที่กระต๊อบผู้ช่วย แก้วจะให้ชมกันนะครับว่ากระต๊อบผู้ช่วยนะครับเป็นอย่างไร แก้วก็ได้ทำการใช้เพชรนะครับอัปเกรดเลเวลจนตันหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างก่อสร้างฝึกหัดนะครับเลเวล8แล้วก็ผู้ช่วยห้องทดลองเลเวล12แล้วก็นักแปลธาตุเลเวล7นะครับก็อัปเกรดตันหมดแล้ว ก็รอผู้ช่วยคนใหม่นะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับอาจจะเป็นตัวเจ๋งๆที่มาช่วยเราได้นะครับก็จะได้อัปเกรดกัน และนี่ก็คือบ้านของแก้วนะครับกับบ้าน 17 ตัน เป็นไงผู้ชมโหดไหม ก็ยังไม่โหดสุดเนาะเพราะแก้วคิดว่าในอัปเดตถัดไปนะครับก็น่าจะมีอะไรเพิ่มอีกเยอะเลย แล้วก็ทีนี้เรามาคุยกันนะครับว่าอัปเดตใหม่จะมาเมื่อไหร่นะครับจากแก้วมีข้อมูลนะครับว่าอัปเดตใหม่จะมาในเดือนนี้นะครับก็จะเป็นอัปเดตเดือนมิถุนายนนะครับก็ยังไม่ทราบวันนะครับว่าจะเมื่อไหร่แต่แก้วคิดว่าอีกไม่นานแล้วนะครับก็น่าจะอัปเดตเนาะ แล้วก็ถ้าอัปเดตใหม่มานะครับแก้วคิดว่ากำแพงน่าจะได้อัปเกรดทั้งหมดเลย เพราะมันเหลือกำแพงเนาะ แล้วก็ทางฝั่งของ หอคอยอาคมนะครับแก้วคิดว่าอาจจะได้รับการเพิ่มเลเวลนะครับแค่คาดเดานะ อาจจะได้รับการเพิ่มเลเวลนะครับเพราะตอนนี้เรามีหอคอยอาคมคุ้มข้างหอคอยอาคมพิษ แล้วก็หอคอยอาคมล่องหนนะครับอาจจะมีอาคมเยียวยาไหมเยียวยาอาวุธนะครับก็ค่อยว่ากันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร แล้วก็แกคิดว่าอาจจะมีการรวมกันของ หอคอยพันธนูนะครับสองป้อมนี้ อาจจะได้รวมกันได้ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าอัปเดตใหม่มาจะตรงกับที่แก้วคาดเดาหรือไม่ แล้วคุณผู้ชมคิดว่าอัปเดตใหม่นะครับจะเป็นยังไงนะครับก็สามารถที่จะพูดคุยคอมเมนต์กันได้เลย วันนี้แก้วจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูกันว่าแก้วเตรียมตัวอย่างไรบ้าง ในบัตรทองคำนะครับแก้วได้ไม่รับเลยนะครับไม่รับไอเทมเวทมนต์เลยนะครับเพราะว่ารับมามันจะกลายเป็นเพชรเนาะแก้วก็เลยมีไอเทมเวทมนต์ครับหลายชิ้นเลย ที่สามารถใช้ได้นะครับ ก็จะให้ชมกัน นี่เลยนะครับที่ยังไม่ได้รับเนาะ ก็มีเยอะเลยนะครับมีทั้งตำรา5เล่มเลยนะครับแล้วก็รูนอีก3เล่มเนาะที่รับได้นะครับแก้วก็รอใช้ในอัปเดตใหม่นั่นเอง แล้วก็ไอเทมเวทมนต์แก้วเก็บอะไรไว้บ้างครับก็แก้วจะพาคุณผู้ชมไปที่ไอเทมเวทมนต์จะเห็นว่าไอเทมเวทมนต์ของแก้วเนี่ยไม่ค่อยเยอะเลยนะครับเพราะว่าแก้วไม่ค่อยได้เติมเลยนะครับจะเห็นว่าแก้วเติมแต่บ้านใหม่นั่นเองบ้านนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เติมนั่นเองก็จะเห็นว่าเรามีทางฝั่งของตำรา เยอะเลยเหมือนกันนะ เยอะไหมก็ไม่เยอะนะเพราะตำราการต่อสู้มีแค่เล่มเดียวเองครับแล้วก็มีตำราสิ่งก่อสร้างมีตำรา อาคมตำราผู้กล้าตำราสรรพสิ่งครับก็สะสมไว้นะครับสะสมไว้มีรูนอยู่แค่นี้เองนะไม่รู้ว่าอัปเดตใหม่มาจะพอไหมและแก้วก็ได้เตรียมคอนไว้แล้วนะครับแลกไว้แล้วด้วยเหรียญลีกเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็คือการที่แก้วเตรียมตัวเนาะท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่วางแผนจะเติมเกมเนาะก็สามารถที่จะเติมได้นะครับจะเติมในเกมก็ได้ เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเติมแพ็กเกจพวกนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมมีอยู่แล้วนะครับมันจะเกินให้มันจะล้นให้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับก็แค่เติมแล้วก็มันจะล้นให้เลย แต่ว่าท่านผู้ชมรับฟรีนะครับในบัตรทองคำเนี่ยแล้วคุณผู้ชมรอให้จบซีซั่นนะครับหวังว่ามันจะเข้าไปอยู่ในคลังเลยเนี่ยมันจะไม่เข้าไปนะมันจะแปลงเป็นเพชร50 เม็ดนั่นเองฉะนั้นก็แก้วแนะนำว่าถ้าจะสะสมก็ต้องเติมนั่นเอง แต่ท่านผู้ชมจะเติมจริงๆนะแก้วแนะนำให้เติมที่เว็บ Supercell Store ครับพอเติมที่นี่จะได้ของแถมเพิ่มเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์เว็บไว้ให้ในคำอธิบายนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์แรกเลยนะครับกดเข้าไปแล้วก็กดใช้โค้ดในเว็บก็จะเจอเว็บนี้นะครับมันก็จะเติมในนี้ได้นะครับแล้วก็ใช้โค้ดแก้วกล้าด้วยแก้วก็จะนำรายได้นะครับไปซื้อลิงก์จากบ้านมาแจกนะครับตอนนี้แก้วได้แจกบ้าน17นะครับพอดีว่าทุนยังไม่มากนะครับแก้วก็แจกบ้าน17ไป ที่แจกล่าสุดนะครับก็จะเป็นผังบ้านที่เห็นกันบ่อยๆ ก็คือผังนี้ นั่นเองที่แก้วแจกไปนะครับเป็นผังบ้านล่าสุดนะครับที่แก้วมีตอนนี้แก้วคิดว่ามันยังไม่มีอัปเดตใหม่นะครับก็เลยยังใช้ได้นะครับและแก้วก็ใช้ บน League Legends ด้วยนะครับให้ดูนะว่าผลลัพธ์ที่ได้เป็นอย่างไร ก็แก้วตีไป8 ตานะครับได้3ดาวมา7ตานะครับแล้วก็ได้2ดาว1ตานะครับแล้วก็การป้องกันนะครับวันนี้มีคนไม่ตี1คนเนาะยังไม่มาตีครับก็ทำให้เขาตีไป7ไม้นะครับได้3ดาวไป2ไม้นะครับแล้วก็ได้2ดาว อีก5ไม้นั่นเอง1 2 3 4 5ใช่นะครับ2ดาว5ไม้ ก็เป็นผังบ้านนี้ที่แก้วใช้นะครับท่านใดที่จะเอาไปใช้ก็สามารถที่จะไปใช้ได้นะครับแก้วพิสูจน์แล้วว่าถ้วย 5,600 ก็สามารถที่จะพอเล่นไหวนะ ส่วนใครมีผังบ้านเจ๋งๆก็สามารถที่จะมาแบ่งปันกันได้นะครับโอเคแก้วมีผังบ้านอื่นอีกนะครับเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับแก้วแจกไว้ในเว็บแก้วกล้า .com เข้าไปแล้วก็สมัครสมาชิกได้เลยสมัครฟรีนะและในอนาคตนะครับแก้ววางแผนว่าจะเติมลิงก์จากบ้านนะครับตั้งแต่บ้าน9ถึงบ้าน17มาแจกพยายามที่แจกทุกเดือนครับตอนนี้ขอ เก็บเงินก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกัน นี่ผังบ้านอื่นก็มีนะครับที่แก้วได้แจกไป เราไปดูซิบ้านหลังนี้เป็นยังไง ก็จะเป็นผังบ้านต่อต้าน3ดาวนะครับที่เราเคยเห็นกัน ใช้ดีนะใช้ดีคุณผู้ชมลองใช้ได้เลยนะ ถ้าใช้ไม่ดีก็เปลี่ยน <laughs> โอเควันนี้ก็ได้พาผู้ชมนะครับมาชม บ้านที่แก้วนำฝากกันครับก็จะเป็นบ้าน17ที่แก้วบ้าน17ของแก้วนะครับที่ตันแล้วก็นำฝากกันครับพร้อมกับพูดถึงว่าอัปเดตใหม่จะมาเมื่อไหร่นะครับก็น่าจะมาในเดือนนี้แหละแต่ว่าจะวันไหนเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องไปคาดเดากันแล้วนะครับว่าจะมาในช่วงไหนจะเป็นสัปดาห์หน้าหรือ2สัปดาห์ ก็ลองไปคาดเดากัน และแก้วก็ให้ดูนะครับว่าแก้วเตรียมไอเทมเวทมนต์อะไรไว้บ้างเนาะวันนี้แก้วก็มาฝากไว้นะครับผู้ชมเป็นบ้าน17ตันหรือยังถ้าเป็นบ้าน17ตันแล้วก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าคุณผู้ชมนะครับกำลังดันบ้านเป็นบ้าน17นะแก้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับไปถึงเป้าหมายเนาะเราจะได้เป็นบ้าน17ตันกันวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ